สวัสดีครับผมจรัสแจ้งข้าวนะครับอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสาม ตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับผม ก่อนเริ่มแรกผมก็อาการไม่ค่อยจะดีคือรู้สึกว่าจะเดินไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีไหล่ซ้ายนี่จะเดินติดขัดนิดนึง ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับทางโรงพยาบาลเขาก็ ไปตรวจเช็คแล้วก็รู้สึกว่าผมจะมีเส้นเลือดอุดตันนิดนึงนะครับ ก็เลย เอายาที่โรงพยาบาลมากินแต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มีเพื่อนที่จะแนะนำบอกว่าให้ลองกินเอนไซม์ดูบ้างอาจจะดีขึ้นทานมาประมาณ สองสาม กล่องแล้วครับสามกล่องครับก็รู้สึกว่าอาการของเรานั้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจากที่เคยเป็นอยู่ก็ทำให้เราเดินสะดวกขึ้นแล้วก็ไหล่ที่เคยติดก็แกว่งได้เหมือนเดิม ก็รู้สึกดีขึ้นเยอะฮะเดินเหินสะดวกสบายขึ้น
ที่ที่ว่าไหล่ติดข้างไหนนะครับ
ข้างซ้ายครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับลองยกนิดนึงได้ไหมครับ แต่ก่อนยกไม่ได้เลย
ยกไม่ค่อยได้ฮะติดติดขัดขัดมากเลย
อ๋อเดี๋ยวนี้ยกสบาย
ครับผม
แล้วลุกขึ้นเดินตอนนี้เป็นไงครับ
ก็เดินสะดวกดีครับ
อืม
ก็อยากจะบอกขอบอกท่านที่ชมรายการอยู่นะครับก็ลองดูนะครับว่าอาจจะดีกับโรคของคุณก็ได้ถ้าว่าคุณเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถที่จะรักษาได้อยากจะให้คุณลองเหมือนกับผมที่เคยลองครับอาจจะดีขึ้นนะครับผม